สวัสดีค่ะพบกับช่อง OngIng Jinglebell เวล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 วันนี้นะคะ เรามาที่ A1 มาเล่น COCO PLAY ที่ A1 ค่ะ ใส่ถุงเท้าก่อนนะคะ
ซื้อถุงเท้ามาแล้วนะคะถุงเท้ากันลื่นคู่ละ60 บาท ไป
ถ้าเกิดว่าแบบเรามาแล้วแบบเราไม่ได้ เอาเรา
เราเข้ามาข้างในกันเลยค่ะ ไปทางไหนก่อน
ไอ้เขาทาที
อุ้ย
เขาปวด อะไรเนี่ยน้องความจริงน้องเกาะตั้งแต่ตรงนี้ ก็อยู่แบบ ก็จับแบบนี้ ก็ได้ อ่ะเราจับ หมายว่าน้องเหยียบก่อนเหยียบก่อนเหยียบก่อน แล้วน้องก็ต้อง
เอ๊ะ มันจะไปไหมเล่นคนเดียวอ่ะ ไหนช่วยหมุนช่วยหมุน อ้าว อ้าว ค่ะ มาเลย <laughs> ลงมาเลย
ดูกันต่อไปเลยนะคะ เราสามารถไปได้ทั้งมากๆเลยเราจะไปฝั่งนี้กันก่อน ไป
เดี๋ยวรอตากล้องด้วย
แต่ก็ขึ้นช้าเร็วๆตากล้องแก่แล้วนะคะ
ตากล้องช้า
อันนี้ปลอดภัยนะคะไม่เป็นไร
อ่ะ
อันนี้ปลอดภัยมากเลยเดี๋ยวเราไปทัวร์ตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ ตากล้องเร็วๆ แล้วก็นี้ค่ะเราสามารถแบบนี้ก็ได้นะคะ
โอ๊ย ตากล้องหัวโขก
หรือว่าเราจะรอดก็ได้นะคะ
ข้ามดีกว่าข้ามดีกว่าตากล้องไม่สามารถรอดได้
ไม่ อันนี้คือด่านทรงตัวนะคะ เราไม่ต้องห่วงว่าเราจะตกใดๆ
เราก็กลัวอยู่นะคะ
เดี๋ยวไปดูทางนี้กันก่อนเลย
อ่ะ
อันนี้จะเป็นด่านที่พี่ปิงกลัวมากก็คือแบบมันจะสั่นๆ
ยังไงนะยังไงนะ
ลากแทงเลยแม่
เอาแล้วตากล้องไปไงเนี่ย
ตากล้องก็เดินด้านล่างไง
อ๋อ
แม่ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
ตรงนี้ก็รอดได้ ตรงนี้รอดได้
ใช่แต่เดี๋ยวเราจะค่อยไปตรงนั้น
อ๋อแต่กล้องน่าจะรอดไม่ได้อ่ะ ไปรออีกฝั่งเลยได้ไหม
ที่ใสนะคะ ที่ใสแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลอดกัน ทัวร์กันต่อเลยค่ะ อันนี้ตากล้องรอดไม่ได้เดี๋ยวตากล้องต้องอ้อมไปฝั่งนู้นเดี๋ยวขอปิดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยว เราไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะลื่นเพราะว่าเขามีการลื่นให้อยู่ด้านล่างนะคะแถมยังเหนียวหนึบเลยนะ ตากล้อง ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนอันนั้นเลยแต่ตรงนี้ไม่น่ากลัว
ถ้าเรามาสู่ตรงนี้แล้วเราจะลงยังไงเหรอ
มันต้องมีทางลง ทุกคนตามพี่จองมา
ขายไอติมอะไรพวกนี้
อ่ะก็เดี๋ยวจะลงแล้วไง
มันมีเสียวเสียว
โอ้ ตรงนี้ยังมี
สไลเดอร์ไหม
ได้ลูก
ที่ตองอยากแนะนำมากให้พี่ตอง เห็นตรงนี้ที่เราชอบมากคือแบบของเป็น signature ของที่เนี่ยคือมันจะเป็นตะข่ายแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีทางให้ลงไปเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนลงไปถึงด้านล่างเลยชอบมาก
ลงไปเร็วจังเลย อ้าว
ทุกคนรอดมาฝั่งนี้ได้
อุ้ย
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่โซนนี้กันเลยค่ะโซนแบบเป็นบ่ออะไรแบบนี้นะ
ตรงนี้คือร้านขาย Fresh Mart อันนี้ขายอะไร
ส่วนตรงนี้เป็น กออะไรอ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะ
Grocery Store อะไรก็ไม่รู้
แล้วก็
อันนี้ขายอะไร Ice Cream
นี่เป็นเวทนะคะ หรือว่าสัตวแพทย์ แล้วก็อันนี้เป็นคุณหมอโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลแบบจิ๋วๆอะเนาะ
แล้วก็มี
เป็น
อันนี้เป็น
ครีมสโตร์ นี่เป็นห้องทำอาหารนะคะ แล้วก็อันเนี้ย face makeup ของหายไปไหนอ๋อของอยู่ในนี้ face makeup นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น makeup ของจริงนะ แต่ว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเขาเอาของด้านในออก แบบเนี้ย เขาไม่ใส่ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าใส่มันทุกคนคิดสภาพสิถ้าเกิดว่าใส่ แต่อันนี้ก็คืออ๋อแบบแป้งอะไรแบบนี้หรือเปล่ามันเปิดยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงแป้งพับ
ไม่มี
แล้วก็ลิปสติกนะคะ มีหลายอันมาก อันนี้น่าจะเป็นอันเก่า
ไม่มี
แล้วก็ บ่อบอลค่ะ เดี๋ยวพี่ตองจะพาไปทัวร์อีกบ่อบอลหนึ่งอันนี้เป็นบ่อบอลแรกนะ เราสามารถ เรา อันนี้เป็นลูกบอลนะคะมีหลายแบบมากทุกคน
<laughs> ขายไอติมเหรอ
เอาไหนบอกได้นะ
เอารส เอารสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
<laughs> อ่ะ กินแล้วนะ
ยังไม่หมด
อืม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  อ่ะยังไม่เสร็จอีก
เดี๋ยวแถมสตรอเบอรี่ให้
ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเค กินได้ยัง ค่ะ อืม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  จ่ายตังค์ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวขอเอาไป9 บาท
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือทางเข้านะทุกคนแต่ ยังไม่ได้มี อันนี้จะเป็นทางลงสองฝั่งนะคะแล้วเราก็สามารถสไลด์ตรงนี้ได้ด้วยเดี๋ยวเราจะสไลด์ให้ดูนะหนึ่งสอง แบบห้าไหมเวลาลงอะเอาปะ เดี๋ยวเราไปดูอันนี้กัน ต่อเลยนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องรอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตรงกลับ
โอ้โห
ตอนแรกคือฟิวอ่ะ
บอลกระจาย
ทุกคนไม่ทำแล้วเดี๋ยวเราไป
เอ้ย มาแล้ว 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 เดี๋ยวมันเลี้ยวเลี้ยวแป๊บนึงเลี้ยวแป๊บนึง
ไปเร็วเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ๊ยตื่นเนาะทุกคน
มีตัวต่อเลโก้
อันนี้น่าจะเป็นห้องของเด็กเบบีแบบเบบีจริงๆ
มีบอลชมพูอยู่ข้างหลังนี้ด้วย
แม่เวียง
ให้แม่เหวี่ยงด้วยเหรอ
หนึ่ง สอง สาม
มาเลย โอ้ยดูจะฝืด ฮ่า
โอ้ ลงแรงด้วย
พรุ่งนี้เรามาเล่นใหม่ค่ะ สนุกไหม
สนุก ไปเล่นน้ำกันค่ะ
บอกแขนน้องอยู่ไหนลูก
โอ้โหแรงมาก สระน้ำมันก็เนี่ยไข่กองเนี่ย
ไม่ อันนั้นเป็นสระเด็กไงคะ
ตอนนู้นตอนนี้
สนุกไหม <laughs> จะไลฟ์อีกกี่รอบเนี่ย
1 ล้าน
โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปสไลด์กันค่ะพี่ตอง <laughs> สนุกไหม
อันนี้ดังไหม
<laughs> ดัง สนุกไหม สนุกไหม ว่ายมาหน่อยว่ายมาหน่อย ทางนี้ค่ะ เก่งมาก ไหนเท้าถึงไหม เท้าถึงไหมคะ
ถึงแบบ แป๊บนึงนะ ถึงแบบ ตัวการไม่รู้ว่าต้องถึงแบบไหนถึงแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบ
ถ้าเขย่งถึง
แต่ว่าถ้าเกิดว่าขย่งจะรู้
อ่า
แบบนี้ได้อยู่
อ๋อ พอได้ พอได้ น้องปิงอ่ะเล่นสไลด์รอบที่ร้านแล้วเนี่ย มาเลย โอ้โห มวลน้ำมหาศาล
ให้ตกค่ะ เราไปดูกันค่ะเดี๋ยวเราจะมานะคะ ที่เหมือนจะเป็นแบบ splash zone เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เห็นที่เราคิดว่าให้ยืนแต่ว่า เราไม่ควรยืนอ่ะเพราะมันแบบมันหมุนได้แล้วมันไม่ปลอดภัยมันลื่น แล้วก็ถ้าสมมติทุกคน หันไปด้านบนเราจะเจอแต่พี่ก็ไม่หันนะน้ำเหลืองเข้าตา แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยก็จะเป็นแบบ ว่ายว่าย นี่จะเป็น splash zone ตรงนี้เลยจะเรื่อยๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค splash zone
มีเด็กด้วยแต่ในนี้ไม่มีน้ำ มีแต่รอบๆเด็กคล้ายๆโซพิล่า
on
แล้วก็ จะเป็นอะไรสักอย่างนะคะที่เราไม่แน่ใจ
ต้นไม้ไหม
มันไม่ใช่ต้นไม้ค่ะต้นไม้
ไปไหน ปลาดาว เฮ้ย มาเร็วขึ้นมาเร็ว
โคโค่เดย์อีกวันแล้วค่ะวันนี้จะเป็นวันที่เราจะกลับแล้วแล้วก็มีเวลาเล่น น้อยกว่าวันอื่นนะคะ ขึ้นบันได
สวัสดีค่ะ รักษาใครเหรอคะ อ๋อ เจออะไร เปิดแล้วเจออะไร เจออะไร เจออะไร
นี่ไงค่ะ มันขับแบบนี้ แบบแล้วก็ เล่นได้ เราเป็นคนหมุนอันนี้ได้ แปลงร่างแล้ว
เย้น้องพิงกี้
มีของแห้งเนี่ย มาดูกันว่าใครจะไป ไว้อะไร มาดูกันว่าคืนนี้ใครเหยื่อคนไหนคือของเรา คนนี้ เอาใหม่
คนหนวด
คนนี้คือเหยื่อของเราไปล่ากัน
<laughs>
นี่คือมา ลองแฮกระบบให้เขาก่อนนะเราดูแผนที่ได้ตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะคุณหมอสัตว์ รักษาอะไรดีคะ น้องสัตว์อยู่ไหนก็ไม่รู้ว่า เราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันเลยค่ะโซนนู้นเรารีวิวไปแล้วแต่ว่ายังไม่ครบเดี๋ยวเราจะค่อยกลับไปนะ เดี๋ยวมาดูโซนนี้กันก่อนเลย อันนี้นะคะจะเป็นโซนแบบเราดีเหนือแต่ว่า เขาปลอดภัยจริงนะ แบบ
ไม่ค่อยปลอดภัยเนี่ยก้มเนี่ยอ๋อปวดหลัง
จะล้มยังไงก็ไม่เป็นอะไรนะ
อ๋อ
แล้วน้องก็นิ่งด้วย เราจะทำแบบนี้ก็ได้นะ ข้างก็ได้
แล้วตากล้องไปไงเนี่ยเออ
แล้วก็
เออ ตากล้องตัวโตไง
อ่ะเรามาดูจากตรงนี้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆ ก็คือจะเป็นแบบเดินนั่นแหละ ก็เดิน วัน อันนี้แบบทุกคนเคยเห็นเวลาเขาซ้อมมวยไหมเขาใช้ไอ้เนี่ยแหละ
อ่ะมาทางนี้
แล้วก็อันนี้ พี่ตองไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ อันนี้เอาไว้ให้เดินผ่านมั้ง แล้วก็อันนี้พี่ตองก็ไม่รู้ให้ทำอะไร แต่พี่ตองก็อยู่อย่างนั้นแหละ
พี่ตองรอดรูนี้รอดรูนี้
เดี๋ยวไปเจอกันทางนู้นนะ
เดี๋ยวพี่ตองไลฟ์นี่เลย
เนี่ย
ทำไมอ่ะ อาจจะลงแล้วเหรอ ลงไปหาน้องปิงเหรอ
อันนี้ บล็อกที่เราไม่กิน ลงมาจากบันไดนะคะแล้วก็มาตรงนี้เลย แล้วก็เราก็จะเดินไป จนถึง
โอ้ยมันกรีดอ๋อ
สีม่วงอันนี้ แล้วเราก็จะลงไป ตากล้องลงได้นะตรงนี้ไม่ได้ ไม่ต้องค่อยๆแบบลง
อ๋อจริงเหรอ
เป็นบล็อก
แต่ก็ต้องมุดรูใช่ไหมเนี่ย โอ้ยแต่ละ มันเล็กมากเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ นี่เป็นช่อง secret เลยนะเนี่ย ถ้าเราไม่ลงรูนี้เรามาไม่ได้เนี่ย เป็นช่องใต้สไลเดอร์
ได้เราไปเล่นจำมันนี่ก่อน จำมันนี่ว่างเลยทุกคนในการที่ได้มีโอกาสจำมันนี่ว่าง เอาอันนั้น อยากเข้าไป
<laughs> อ่ะปีนเลยคนละฝั่งค่ะ เอาเลย น้องกำลังจะปีนเดี๋ยวสิ ขายอะไรบ้างเนี่ย
ขายแครอทขายมะเขือเทศ ขายแตงกวา ขายมัน
งั้นเอา
ขาย
orange แล้วก็ banana apple ค่ะ ได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอาแอปเปิลด้วยใช่ไหม
ค่ะ มีไหมคะ
ฮะ
มีไหมคะ แล้วเอามีที่มีขายก็ได้ มีอะไรกินบ้างคะแม่คะ
ลูกค้าคนต่อไป
คิดเงินเลยค่ะคิดเงินเลย
ขออันนี้ค่ะ อย่าเอาเยอะนะ มีเสียงด้วยเหรอ
เลื่อนสายพานด้วยแม่ค้าเดินเลื่อนสายพานด้วยนะ
3,000
โอ้โหแพงแพงไปแพงไปแพงไป
ขอบคุณค่ะ
อะไรแม่ค้า
บอกข้าเถอะ สองสาม จะจบเสกบอกข้าเถอะไข่นานเดินนี่ ตอนนี้กลับแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งยิงกุ้งยิงให้ตังด้วยนะคะ แล้วทีนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะไปกินข้าวนะคะ